สรุป 12 อัปเดตใหม่แพท 1.6 ตัวละครใหม่ บอสใหม่ แมปใหม่ กิจกรรมใหม่ มีอะไรใหม่อีกบ้างนะ สรุปไว้ให้แล้ว มาดูกัน
Master Jean, I want to ask for some time off because I want to go somewhere.
Oh, speaking of which, I still have a promise to keep to Klee.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมซึๆกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปไลฟ์อัปเดตของแพท 1.6 จากไลฟ์เต็มของเขานะครับ ผมก็ได้สรุปมาเป็น 12 อัปเดตใหม่ของแพท 1.6 นี้ ในแพท 1.6 มากับธีม Midsummer Island Adventure ครับ ก็คือจะพาเราเนี่ยไปเดินทางไปเที่ยวยังเกาะต่างๆ แบบธีมแบบ Summer Time ครับ ซึ่งในแพทนี้เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนอย่างชัดเจนเลยครับ ครึ่งแรกเราไปเดินทางไปยังเกาะต่างๆแล้ว ในครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องของ Kazuha แล้วครับ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่เมือง Inazuma ครับ อยากรู้แล้วว่ามีอะไรใหม่บ้าง ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปเริ่มกันเลย มาที่อันดับที่ 1 นะครับ เป็นอันที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยกันพอสมควรเลยกับตัวละครใหม่ Kazuha นั่นเอง ในที่สุด Kazuha ก็เข้ามาแล้วนะครับผม ตัวละครที่มากับธีมของประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นตัวละครตัวแรกเลยครับสำหรับ Kazuha ก็จะเป็นตัวละครถือดาบธาตุลม 5 ดาวนะครับ เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้ค่าชำนาญธาตุครับ ใน skill ธาตุของ Kazuha เนี่ยจะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วจากนั้นเราสามารถทำ combo ต่อเนื่องพุ่งลงโจมตีมาได้ที่พื้น ตอนที่พุ่งลงโจมตีมาแล้ว Kazuha เนี่ยจะทำการดูดมอนมาที่ตรงกลางด้วยนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ skill ulti ของ Kazuha เนี่ยเรียกว่าเท่มากๆเลยครับ Kazuha เนี่ยจะทำการตวัดดาบทำ damage จากนั้นก็สร้างพื้นที่ field ทิ้งเอาไว้ แล้วจากนั้นนะครับใน field เนี้ยก็จะทำ damage อย่างต่อเนื่อง แล้วก็สามารถ combo ธาตุเสริมเพิ่ม damage เข้าไปได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นเลยทีเดียว ถือว่าแปลกใหม่นะ เป็นดาบสายชำนาญธาตุครับสำหรับใน patch นี้เนี่ยมีตัวละครใหม่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวละคร 4 ดาวนะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 อย่างต่อเนื่องเลยดีกว่าสำหรับกาชาใหม่ที่กำลังจะเข้าครับสำหรับกาชาเซตใหม่เนี่ย2ตัวละครก็จะประกอบไปด้วยน้องคลีแล้วก็ Kazuha ตามลำดับครับ น้องคลีจะเข้ามาก่อนนะ ประมาณ 20 วันแล้วหลังจากนั้นจะเป็น Kazuha นะครับ ใครที่เล็ง 2 ตัวละครนี้ไว้ก็อย่าลืมเก็บเพชรรอกันได้เลยครับ และถัดมาตามกันมาติดๆเลยครับ กับอาวุธใหม่ครับสำหรับอาวุธใหม่ในแพท 1.6 เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเจ้าดาบ 5 ดาว สายชำนาญธาตุครับ แน่นอนครับ พอเป็นดาบสายชำนาญธาตุก็เป็นดาบของน้อง Kazuha โดยตรงเลยครับ แล้วก็ธนูอีก1อันเป็นธนู4ดาว เจ้าธนูนี้เนี่ยจะเหมาะกับสายกายภาพครับ ใครที่เล่นน้องฟิชสายกายภาพอยู่ ธนูนี้นี่ก็ทั้งหน้าตาเหมาะสม แล้วก็ดีกับน้องฟิชสายกายภาพ โดยตรงด้วยครับ นอกจากอาวุธทั้งสองนี้เนี่ยในกิจกรรมเนี่ยก็ยังมีแถมตัวของอาวุธ4ดาวที่เป็นสมุดเวทของน้องคีเพิ่มมาอีก1ชิ้นด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าสมุดเวทนี้เนี่ยจะอยู่ในกิจกรรมนะ เป็นของรางวัลจากกิจกรรมเลยครับ เดี๋ยวรอไปพูดถึงกิจกรรมแล้วจะอธิบายกันอีกทีนึงเนาะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 4 ครับ กับบอสใหม่ เรียกว่าหน้าตาดีมากๆเลยครับ เจ้าบอสตัวนี้เป็นซามูไรที่ถูกชักใยอยู่ครับ เจ้าบอสตัวนี้ก็จะ drop ของที่จะเอาไปเลื่อนขั้นตัวของ Kazuha ด้วยนะ ดังนั้นใครที่จะเล็ง Kazuha เอาไว้เนี่ยก็จะมาตีบอสนี้ ซึ่งความแปลกใหม่ของเจ้าบอสนี้นะครับ เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมี2ธาตุในตัวเองครับ ก็คือธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำแข็งบอสเนี่ยสามารถทำ damage ทั้ง2ธาตุออกมาพร้อมกันได้เลยนะครับ เตรียมพบกันได้เลยกับบอสซามูไรมากูเคนกิครับ ถัดมาในหัวข้อที่ 5 นะครับ ก็คือเนื้อเรื่องหลักครับผมจะมีเนื้อเรื่องหลักต่อเนื่องมาแล้ว ในที่สุดเกมก็จะได้ขยายเนื้อเรื่องหลักเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ กับ chapter ที่ 2 ในเนื้อเรื่องส่วนนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการไปสู่เมือง Inazuma นะครับ ซึ่งในไลฟ์เนี่ยก็ได้มีการเอาภาพในเนื้อเรื่องเนี่ยมาให้เราดูกันเล็กน้อยครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องเราจะได้เจอกับเจ๊เปยโตด้วย ที่จะมานำพาเราเนี่ยขึ้นเรือ เพราะว่าเจ๊เขาเนี่ยเป็นโจรสลัดนะครับเดี๋ยวเจ๊เขาเนี่ยจะพาเรานั่งเรือแล้วก็เดินทางไปสู่เมือง Inazuma ผมนี่อดใจไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับเมือง Inazuma เนี่ย มาที่หัวข้อถัดมาครับกับ map ใหม่หรือว่า area ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับสำหรับใครเนี่ยที่เบื่อมอนสเตดกับเมืองลีเย่ไปแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้ต่อขยาย map ให้เราแล้วนะครับกับ map โซนใหม่ ซึ่งก็จะเป็นเกาะนะ เป็นเกาะหลายๆเกาะเลยครับ ในการเดินทางในส่วนเกาะเนี่ยเราก็จะมีการใช้เรือในการเดินทางด้วยครับ ซึ่งเจ้าเกาะพวกนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ มันยังไม่ใช่เมือง Inazuma นะครับ แต่ยังดีครับที่เขามี map โซนใหม่ๆเนี่ยมาให้เราไปวิ่งเล่นสักที ถัดมาครับผมก็จะเป็นกิจกรรมหลักของ patch นี้แล้วสำหรับกิจกรรม Midsummer Island Adventure ครับ ในกิจกรรมหลักนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยพลาดกันไม่ได้เลยนะ ในกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้ไปเดินทางไปยังเกาะต่างๆ และในการเดินทางของเราเนี่ยก็ได้ใช้เรือด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ในเกม Genshin Impact เลยทีเดียว พร้อมกับภารกิจมากมาย และในตอนสุดท้ายเนี่ยของรางวัลจากภารกิจเนี่ยเรายังได้มาเป็นสมุดเวทของน้องคลีด้วยนะครับ หน้าตาเนี่ยจะเหมาะกับน้องคีมากๆเลย แต่ว่าจริงๆแล้วสมุดเวทนี้จะเหมาะกับตัวละครที่ใช้การชาร์จโจมตีนะ อย่างยานเฟยน้องคลีหรือว่าโมนาก็ได้ครับ นอกจากนี้ในกิจกรรมนี้เพื่อนๆเนี่ยยังได้รับมงกุฎมาด้วยนะ มงกุฎอันนี้จะเป็นมงกุฎอันที่ 7 ในเกมนะครับ อย่าพลาดกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่หัวข้อที่ 8 ครับ หลังจากที่เราเล่นกิจกรรมกันมาแล้วนะ อันนี้พลาดไม่ได้เลยครับ กับชุดหรือว่า skin ของตัวละครครับ มากันแล้วครับ กับ skin ของตัวละครจีนแล้วก็บาบาร่าครับ ซึ่งชุดหรือว่า skin เนี่ยของจีนจะมาในรูปแบบของการเติมเงินนะครับ แอบกระซิบบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนเลย ในช่วงเวลาของกิจกรรมเนี่ยเขาจะขายชุดของจีนอยู่ในราคา 1,350 Genesis Crystal นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อไม่ทันเขาก็ยังขายจองต่อเนื่องนะ แต่จะอยู่ในราคา 1,680 Genesis Crystal ครับ แต่สำหรับชุดของบาบาร่านะครับ จะมาพร้อมกับ mini event ของเขานะ ซึ่ง mini event เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น chapter ต่างๆ ของเจ้าเปลือกหอยตรงนี้นะครับ แล้วในแต่ละ chapter เนี่ยก็ให้เราไปทำภารกิจต่างๆ แล้วในตอนสุดท้ายเราก็จะได้ชุดของน้องบาบาร่ามาอย่างฟรีๆเลยครับ และก็ต่อเนื่องมาที่หัวข้อที่ 9 กันอย่างต่อเนื่องเลยครับ กับ mini event ที่จะเข้ามาสำหรับ mini event เนี่ยเยอะมากๆเลยครับ มาดูกันไปทีละอีเวนต์เลยดีกว่าครับ ว่ามีกิจกรรมอันไหนเนี่ยน่าสนุกบ้างครับ มาที่ mini event แรกครับ กับ Kaboom Bomb Combat สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะให้เพื่อนๆเนี่ยทำการตีเทนนิสครับ จะมีเจ้าแท่น 1 อัน หรือว่าเจ้าป้อม 1 อันครับ ยิงลูกบอลออกมา ให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปแล้วก็ทำการตวัดเจ้าลูกบอลนั้นเนี่ยกลับไปที่เจ้าป้อมนั้นครับ เพื่อสะสมคะแนนแล้วก็เอาไปแลกรับของรางวัลครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้ในตอนสุดท้ายเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้รับ name card ของกิจกรรมมาด้วยมันน่ารักเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่ mini event อันที่ 2 ครับ Never Ending Battle เป็นกิจกรรมแบบง่ายๆ อีกแล้วครับ มันจะมีแท่นให้เพื่อนๆ กดเปิดกิจกรรม หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยตี monster ตามที่เขากำหนด ตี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 อย่างเดียวเลยครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้คะแนนมา เอาไปแลกรับของรางวัลเพียงเท่านี้เองครับสำหรับกิจกรรมนี้ มาต่อกันที่ mini event ถัดมา Legends of Vagabond Sword ในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเลเวลความยากของ monster ที่เราจะต้องตีเพิ่มขึ้นมาครับ จะคล้ายๆกับกิจกรรมที่แล้วเลย อีกแล้วครับ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมที่สามารถเลือกระดับความยากของกิจกรรมได้ ก็จะให้เราเนี่ยในแต่ละวันจะไปตีบอสต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าโอชินิก เจ้าบอสหิน หรือว่าบอสซามูไรตัวใหม่นะครับ ของรางวัลในกิจกรรมนี้ในตอนสุดท้ายก็หนีไม่พ้นเจ้า name card เหมือนเดิมครับ ซึ่งในทุกกิจกรรมที่ผมกล่าวมานะ ก็จะมี Primogem เนี่ยให้เพื่อนๆในทุกกิจกรรมเลยนะครับ มาต่อกันที่หัวข้อถัดมาเลยดีกว่าครับ กับหัวข้อที่ 10 การปรับปรุงระบบ ซึ่งในการปรับปรุงระบบของแพท 1.6 นี้จะปรับปรุงทั้งหมด 3 ระบบครับ ระบบแรกเลยก็คือระบบการนำพาเราไปตี monster ต่างๆ เมื่อเรากดไปที่สมุดของเราเนาะแล้วก็ไปทำการเลือก monster ที่เราต้องการไปหา หรือว่าเราอยากไปเก็บขยะของเจ้า monster ตัวนี้ พอเราเก็บไปปุ๊บเราฆ่าตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในระบบติดตามที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดสมุดแล้วก็ทำการหา monster ใหม่ แต่ในระบบที่เขาจะปรับปรุงมาให้เราเนี่ย เขาจะนำพาเราไปหา monster ตัวถัดไปเลยครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มขยะกันได้ง่ายขึ้นเนาะ ถัดมาครับ การปรับปรุงระบบที่ 2 จะเพิ่มส่วนของ shortcut มาในระบบ PC ใครที่เล่นส่วนของ PC อยู่พอเรากด O เนี่ยก็จะเข้ามาสู่หน้าเพื่อนแบบนี้เป็นต้นครับ ก็จะเพิ่ม shortcut เพิ่มขึ้นมาให้เรานิดหน่อยครับ และการปรับปรุงระบบสุดท้ายก็คือรายละเอียดของโดเมนครับ จากเดิมเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เนาะว่าในโดเมนนั้นเนี่ยเราจะไปเจอกับ monster อะไรบ้าง ตัวนี้เราสามารถมาดู domain detail เพื่อดูได้ครับว่ามี monster อะไรบ้าง แล้วเจ้าความสามารถในโดเมนที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมา หรือว่าต้องระวังเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ถัดมาหัวข้อที่ 11 แล้วครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มระบบเข้ามาใน Serenity Pot หรือว่าเจ้าบ้านของเรานั่นเอง จากเดิมนะครับ บ้านของเราเนี่ยก็สร้างได้แต่เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม ใน patch 1.6 นี้เพื่อนๆเนี่ยสามารถวางตัวละครของเราเนี่ยลงไปในบ้านได้ครับ บ้านของเราจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วครับ จะไม่ได้มีแต่เฟอร์นิเจอร์แล้ว จะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนอยู่ในบ้านแล้วครับ เราสามารถวางตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นตัวละครใดก็ตามลงไปในตำแหน่งต่างๆของบ้านของเราครับ บ้านของเราก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยทีเดียว นั่นก็เป็นทั้งหมดของ patch 1.6 ที่เขาอัปเดตแล้ว เพียงพอหรือยังครับเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยมันยังขาดไปอีกนิดนึง สิ่งที่พวกเราเฝ้ารอเลยก็คือ patch Inazuma นั่นเอง หรือว่าเมือง Inazuma ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ และในตอนนี้ครับมาต่อกันที่หัวข้อ 12 ที่เพิ่มเติมเข้ามาเลยครับ กับการแนะนำเมืองใหม่ Inazuma โดย Ayaka ครับ ในที่สุดเกมก็เริ่มมีการเอาตัวละครอย่าง Ayaka มาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนะ ถึงน้องเนี่ยจะมาในรูปแบบของตัวละครตัวเล็กๆ น่ารัก แต่ก็อย่างน้อยมันก็เป็นมาจาก Official แล้วครับ ซึ่งเขาก็ได้นำ Ayaka มาแนะนำโซนต่างๆ ของเมือง Inazuma ครับ สรุปคร่าวๆนะครับ เจ้าเมือง Inazuma เนี่ยก็ยังเป็นเมืองปิดอยู่นะ ไม่อนุญาตให้ประเทศอื่นเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วเมืองเนี่ยก็ยังเป็นเกาะต่างๆ แล้วก็เคยเกิด Thunderstorm หรือว่าพายุสายฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นทำให้เกิดเป็นภูมิประเทศที่เป็นเกาะต่างๆ แบบนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของน้อง Ayaka เนี่ยเล่าถึงบรรยากาศต่างๆ ในเมือง Inazuma นะ เขาเอามาเรียกน้ำย่อยเราอีกแล้วอะเมื่อไหร่จะมาสักทีนะสำหรับ patch Inazuma เนี่ย
And finally, our last stop is Inazuma's largest shrine, the Grand Narukami Shrine.
จบไปเรียบร้อยครับสำหรับ 12 อัปเดตใหม่กับ patch 1.6 ที่กำลังจะเข้ามานี้ เพื่อนๆชอบตรงไหนกันบ้างครับสำหรับ patch 1.6 ผมนี่ก็มีจุดที่ชอบอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปขับเรือเนาะหรือว่าตัวละคร Kazuha ก็ตาม และที่สำคัญในที่สุดผมก็ได้เห็น Ayaka แล้ว ซึ่งในตอนที่ผม live stream เนี่ยในช่องแชทของผมนะ ทุกคนออกมากรี๊ดกราร์ด Ayaka กันอย่างเต็มที่เลยครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนครับ ในที่สุด Ayaka ก็ออกมาเฉิดฉายแล้วครับ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วสำหรับ Inazuma แล้วก็ Ayaka สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 8,449 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันใกล้จะ 10,000 Subscribe แล้วครับ ช่วยกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
The winds are coming. Clouds high, the birds call!
Next time, let's go fish blasting together.